กินก๋วยเตี๋ยวก็ คีเบรก ได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Champ Peerapol ครับวันนี้นั่งอยู่บน เก้าอี้เหมือนกับนั่งอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่องอาหารการกินนะฮะ คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคนได้คืออาหารเป็นพิษหรือว่าท้องเสีย นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นทีเนี่ยในอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และพลังในการนำเสนออะไรเนี่ย มันคือฝันร้ายของผมเลยที่ผ่านมาผมเคยมีประสบการณ์และไม่มีอาการป่วยอะไรจะแย่ไปกว่าอาหารเป็นพิษนะครับที่ออกจากทั้งทางปากและออกจากทั้งทางก้นออกทั้งสองทางทรมานมากผมเคย น้ำหนักลดเกือบสิบกิโลเพราะว่าไปทานอ่อส่วนหรือว่าหอยนางรมดังนั้น หลังๆผมค่อนข้างจะแข็งแรงมากเพราะว่า มีอาหารที่ไม่กินเยอะแล้วก็มีคุณหมอซึ่งแนะนำนะครับว่าอาหารอะไรที่ควรที่จะเลี่ยง หอยทุกชนิดครับ หอยลาย หอยแมลงภู่ หอยนางรม พวกนี้ อันตรายแบบสุดๆโดยเฉพาะหอยที่มันเกาะตามหินน่ะเพราะอะไรครับหลังๆทะเลนี่มันสกปรกมากนะครับเวลามันพัดพาขยงขยะมาซัดสู้กับหินไอ้พวกขยะพวกนี้ไอ้หินมันก็ดูดพวกสารพงสารพิษแล้วคุณยิ่งไปซูดน้ำซูด หอยสดๆเรียบร้อย ถ้าเกิดเลือกที่จะทานหอยสักอย่างที่รู้สึกปลอดภัยก็คือหอยเชลล์นะฮะแล้วก็ หอยจ้อ เมนูที่ควรจะเลี่ยงอีกก็คือพวกปูไข่ดองและก๋วยเตี๋ยวหลายคนบอกเฮ้ยบ้าแบบก๋วยเตี๋ยวมันเป็นสิ่งที่แบบปลอดภัยที่สุดในสามสิบสามโลกเพราะก๋วยเตี๋ยวมันต้องลวกมันต้องเดือดถูกครึ่งเดียวครับผมเคยมีอาการอาหารเป็นพิษจากก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวที่ว่าคือก๋วยเตี๋ยว waterfall ครับน้ำตกครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปดูนะครับวิธีการที่เขาทำเนี่ยบางร้านเนี่ยตักน้ำซุปมานะครับแล้วเขาจะมีเลือด และแกก็จะมาผสมกันแล้วก็ราดลงไป นั่นแหละครับอ้วกแตกกันมาเยอะแล้วดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวน้ำตกคุณต้องเลือกร้านที่เขาไปผสมกันแล้วแล้วมันปุดปุดปุด ถ้าเกิดมันเดือดแล้วพอจะปลอดภัยแต่ถ้าเกิดน้ำซุปเดือดตักเลือดผสมโชะคนพรึบ ก็ บางคนก็ชอบที่จะเสี่ยงนะครับแต่ผมไม่ชอบที่จะเสี่ยงฉะนั้นวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวก็เดี้ยงได้ ดี ต้องเดือด มาเป็นครอบครัวแชมป์ Channel และถ้าคุณไม่อยากพลาดโชว์ดีๆแบบนี้ทุกวัน คุณจะเห็นคำว่า subscribe หรือติดตาม กดปุ๊บปุ่มแดงจะเปลี่ยนเป็นเทาภาษาไทยก็จะขึ้นว่าติดตามแล้วยังยังยังไม่จบนะ มันจะมีรูปกระดิ่งขึ้นมาให้คลิกหนึ่งครั้งจบ ง่ายๆโดนๆ